บ่ได้ซื้อง่ายลูกหลานไทยก็ไม่รู้ผู้ซื้อเลขให้
เนาะแม่เนาะ อืม
เขามาก็มาไหม
390มันออกสามตัวโต๊ดเลย
กับ90อีก
390ออก309เปลี่ยนเสียมาใหม่
อืมโอ้เปลี่ยนมุมใหม่ป่ะแม่มุม
มันบ่มีจังหมาย
หืม
บ่มีละหมาย
แตกสามตัวบ่อยป่ะแม่ครับ
เออมันอยู่มันมีแจกสามตัว
โอ้ <laughs> เอางวดนี้จะซื้อรถอีกคันป่ะแม่
เออสิไปออกขั้นใหม่ให้เขา
โอ้แค่นี้ก็เต็มบ้านอยู่จะออกอีกแล้วเนี่ย
เอ้าอยากให้เขาซื้อขั้นใหม่ก็เก่าอ่ะ
บ้า
เออ
โตนะอยากได้ที่ของโตนะ
เออ
อยากได้คือสองเสืออปอขั้นใหม่
ว้า
แม่มัก
ซ้ายมันยกเบิ่งแน่รถคันใหม่อยู่ไสอัน390บ่ให้มื้อนั้น
ในแม่ยกให้ดูหน่อยครับแม่
ยกกระดาษให้เบิ่งแน่หั่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม
ก็คือว่าตั้งใจจะออกรถใหม่เลยป่ะแม่นี่
เออจ้องต้องออกรถใหม่แล้ว
สามตัวเลยเนาะแม่เนาะ
มันเลยบ่ได้ซื้อง่ายลูกหลานไทยก็ไม่รู้ผู้ซื้อเลขให้
อืม
เขามาก็มาไหม
390มันออกสามตัวโต๊ดเลย
กับ90อีก
390ออก309
ก็ให้เราไปนั่งหม้องใหม่ได้ไหมยัง
เออ อืมโอ้เปลี่ยนมุมใหม่ป่ะแม่มุม
มันบ่มีจังหมาย
หืม
บ่มีละหมาย
แตกสามตัวบ่อยป่ะแม่ครับ
เออมันอยู่มันมีแจกสามตัว
โอ้ <laughs> เอางวดนี้จะซื้อรถอีกคันป่ะแม่
เออสิไปออกขั้นใหม่ให้เขา
โอ้แค่นี้ก็เต็มบ้านอยู่จะออกอีกแล้วเนี่ย
เอ้าอยากให้เขาซื้อขั้นใหม่ก็เก่าอ่ะ
บ้า
เออ
โตนะอยากได้ที่ของโตนะ
เออ
อยากได้คือสองเสืออปอขั้นใหม่
ว้า
แม่มัก
ซ้ายมันยกเบิ่งแน่รถคันใหม่อยู่ไสอัน390บ่ให้มื้อนั้น
ในแม่ยกให้ดูหน่อยครับแม่
ยกกระดาษให้เบิ่งแน่หั่น
โอ้หนาโอ
ปาดอี้ดีตัวนี้ สามตัวมันออก309คุณแม่ให้390ผู้ใดสับเป็นทึก
สามตัวโต๊ดเลย
มี 390กับ490เนาะ
เป็นสูตรบ่แม่
เลข
สูตรยังเกาะ
เอ้ยถือบอกว่ามวนดอก สูตรหางหมานี่ละ
นี่สูตรทางม้าเนี่ย
โอ้
สูตรดั้งเดิม
สูตรทางม้าเนี่ยสูตรทางม้า
คือแม่นแท้
พ่อแม่ให้มานี่ละ
มันแม่นบ่แม่
มันหาเขามันก็เขามันหาหลุดมันก็หลุด
เอาลง
แม่ก็บอกกะลั่นตีว่าฉันสิเขาทุกงวดดอก
อืม
เอาลงก่อนก็ได้ครับแม่
อืม ก็เอาลงก่อนก็ได้จ้ะบัดนี้คือ เขาสามตัวได้งวดนี่ฟวกฟวก ป้าดอีแม่ได้ซื้อน้ำเขาว่าได้ซิมล่างบางวันนี่
บ่ได้ซื้อว่าหลานไปอยู่
บ่
เขาเมียบ้าน พ่อบอกเขาที่นู่นละ
เออ
เขาเพราะว่าข้าธุระติดธุระหรือว่าไม่ได้ซื้อให้ก็เลยโอ๊ย
อืม
ก็ช่างหัวมันสอดฉันดอก
อื
บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังดอก
ม
ครับ
ว่าหั่นน่ะ
ว่าแต่มันถือกเนาะ
พอแต่มันถือกับพ่อถ้าแก FC เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิซื้อเพิ่นก็สิได้ตี้เท่านั้นแหล้ว
ค่ะ รอบนี้บ่แม่นปูคำพ้องนี่เรียกแม่ปันล้วนๆได้ดินี่
อืม
มันก็เคยได้สามตัวว่าหลายเที่ยแล้วละ
อืม
แต่ถ้าซื้อบ้านให้คลิปนะ
สูตรนี้บ่แม่
เอออันนี้
สูตรหางหมานี่
อืม
390
อืม
มาแม่นนะแม่เนาะ
อืมห้าสิบไม่มันก็มากง่ายๆค่ะนะคะมันสิได้
มันออก 903ใช่ไหมครับแม่
อืม
อืม
สามตัวโต๊ดเลยเนาะ อืม
แม่หาบ้องจักว่าเรียกออกนี่แม่ไปเฮ็ดเรียกที่พูน เอ้าบ่เบิ่งเรียกก็น่าจะว่าเรียนมาเรียกออกก่อนแล้ว
อื ม อืมบ่จักว่าเลขออกซ้ำ
เอาไป เออเรียกออกก่อนแล้ว
มันออกตัวกลับกัน
อืม
โอ้ยเสียดายอีแม่อันซื้อบ่ทันมีผู้ไปซื้อให้เนาะอยู่บ้านเนาะ
มันไม่ผู้ซื้อให้
เออลูกหลานก็ยากเบิด
เป็นหยังก็ว่าโทษแม่บอกว่าซื้อให้มันไม่อยากซื้อให้แม่นะแม่ก็ว่าโทษบอกให้ซื้อ
เออ
สาเหตุมัน <laughs> โบ้ยเอาตำรามาปล่อยด้วยให้แค่มันเข้านั่น
บ่งวดนี้ติมื้อนี้ติ
นั่นเนี่ยเออตำรามือแรงนี่แม่เอามาปล่อยให้แค่
อื
เอฟซีเพิ่นซื้อให้แค่มันเข้า
ม
มีตำลาวบ่แม่
มันก็เขาเนี่ยผ่านน้ำหันกับเขา
โอ
อ้
อืม
ใส่อันืนี้บ่
ม
เออนั่นล่ะ
อยู่ไสล่ะบัดนี้มันคือลายกระจายอยู่
เขียนไหม เอาปากกามาเขียนไหมใช้แบบยังไงไหม
อยู่ไสปากกาเจ้า
ปากกาใหญ่
เอาปากกาง่ายๆมาเขียนเอาไหมเขียนมาให้ชูหลอกเอา
กายใหญ่ กาในกระเป๋า
ๆวันนี้มีตำลาวฝาก FC เนาะแม่เนาะ
อืม
จำเล่าฝากเอฟซีพร้อมเลย
เพราะว่า รัฐบาลยังไม่ได้
อืม
บ่ทันได้เก่งสูตรหาง
ครับวันนี้
โอ้ย
หมา
มาดีใจกับคุณแม่นะครับ
ให้มันจะเทิงทางสักก่อนให้แม่ตั้งหลักดีๆก่อนเปล่าหลายมันหลงมันลืมมันลาย
นี่ละบาทที่คือกระดาษ
อืม
ไป บ่ได้เอาทางนี้บ่
เอาทั้งนี้ละ มันก็บ่หลวงบ่หลายตัว เอาถือออกมาอันนั้น อันที่ลอกเอา
โอ้คือแต่ละบาทที่นี่ อุ้ย
อืม
นี่นะ ห่วย ไป
รอแต่ตองวดเนาะแม่เนาะ
อืม เนี่ยเฝ้าก่อน แต่ว่านี่มันหลายตัวมันเรียกเป่าใช่ไหมแม่
นี่ นี่วันที่อิหยังนี่
เอาวันที่ 16ก่อนนะมันก็ออกหมดแรกนี่แหละ
อืม
เอาช่วงคัดลอกเนาะแม่เนาะ
มื้อนี้ วันพุธบ่
อืม วันศุกร์วันศุกร์
แม่
ว่าวันศุกร์บ่
อืม
ปู่คำพองงวดเมื่อกี้เราไม่ได้ใช่ไหมเขาไม่ส่งมาให้เหรอหรือว่าไงครับ
อืม บ่ได้
ไม่ได้เนาะ
อืมเขาบ่ส่งมาให้
ที่เข้าวันนี้ก็
อืมเขา
เป็น
สูตรคุณ
วันนี้ก็
สูตรของคุณแม่
แม่
เขาคือสูตรของ
เนาะ
ค่ะ
แม่
สูตรคุณแม่ล้วนๆเข้าสามตัว
นี่ของผู้ใดดอกสูตรของแม่นี่ล่ะ
ครับ เป็นสูตรคำนวณนะแม่เนาะ
อืม
เอาสูตรแม่นี่ก็แม่นแล้วล่ะแม่
เนาะ
แม่นสูตรแม่ปันนี่ละสูตรหยังก็แม่
หางหมา
สูตรหางหมา
<laughs> คือว่าจังซั่น
ว่ามันความคิดแบบที่ว่าเฮาคิดเลขนี่ตะกี้มันไม่ได้ใส่หยังเนาะพอ
เออ
ครับ
เออ
แม่ว่า คิดเลขเขาใส่สูตรหางหมาใส่
โอ
อืม
เขาคิดเขาเฮ็ดเอาอะไรสีอะไรมือเอา
้
อืม
สินะ
เออเฮาสูตรเฮาเอง
ครับ
อืม
สูตรเฮาเองคิดเองเนาะ มื้อนี้สิไปตำลาวก่อน
เอา ซุ่มเลขเป่าลงให้น้ำแน่หันเอาสามตัวก็มีแล้วหัน ร่องก็ดูสามตัวให้มันเขา คือเลขไง
เอา ตำลาวแม่ก็ทำเหมือนกันเหรอครับแม่
อืม
ตำลาวเข้าบ่อยไหมครับแม่
เขาบ่อยจ้ะล่ะ
โอ้
โอ้ยก็บ่เขาละยาทั้งหัน เขาอืม
เอาวันนี้เอาตำลาวฝาก FC ไปก่อนเนาะแม่เนาะ
อืม
ค่ะ
ครับวันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับคุณแม่
มื้อนี้ก็วันที่ 16 พอดี
มันเขาได้มือนั่นกับเขามือมันอัน มันพุธกับเขาได้
ครับเอาโชว์ยกให้ดูหน่อยครับแม่อันนี้ตำลาวเนาะ
อืม อาทิตย์ก่อนกับเขาสองวัน
ครับวันนี้เอาตำลาวไปก่อนนะ
ผ่านวันหนึ่ง
FC นะ ครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับตำลาววันนี้นะครับ
ค่ะ ตำลาวมาแรงเด้อผู้ใดมักกะจัดบ่มักกะผ่าน
ตำไทยผู้ใดหมานก็หมานไปแล้วบ่
แต่ว่า ยังบ่ทันได้คำนวณงวดสิมานี่เนาะ
อืม
รัฐบาลไทยรอไปก่อน เพราะว่าคุณแม่ค่าดีใจอยู่เดี๋ยวสิคำนวณอีกจักมื้อสองมื้อเนาะแม่เนาะ
ตำลาว
เอาไปหลายๆมือพละก็ที่หามือพละต้องเอา
ครับ
โอ้ดีใจนำเด้อ งวดนี้แตกสามตัวอีกคือซื้อรถให้ลูกไหมเนาะ
เออเอาขั้นไม้น่ะมันขี่
เอ
โอ
เอาขั้นบักไงพุ่นละสู
อ
้
งๆพุ่นละ
ครับ
ค่ะอันนี้
จะออกรถใหม่เลยบ่แม่รอบนี้เนี่ย
อืม รอบนานล่ะ
ครับรอบต่อไปเนี่ยเนาะ
รอบต่อไปล่ะ
จะออกรถใหม่เลย
มื้อ นี้คันได้ซื้อก็ได้มันไม่ได้ซื้อที่หรอ
ครับ
เอาอยู่ยันผู้เดียวนะ
อืม
ลูกเต้าก็มาอยู่
สูตรนี้เนี่ยเข้าสามตัวบ่อยไหมแม่สูตรนี้เนี่ย
เขาบอย เขาบอยอยู่
โอ้ สูตรนี้เข้าสามตัวบ่อยนะครับ
อืม
เป็นแนวทางแม่ปันนะครับ
พิมพ์รอไว้เด้อค่ะสำหรับผู้ใดรอรัฐบาลไทยเนาะค่ะงวดที่แล้วแตกสามตัวค่ะพี่น้อง
ครับ ครับ
งวดนี้ค่ะอย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะ